อีลอน มัสก์ชายที่รวยที่สุดในโลกเคยกล่าวไว้ว่าไม่ใช่ใบปริญญา แต่เป็นทักษะที่นำไปสู่ความสำเร็จ และนี่คือ 3 ทักษะที่อีลอน มัสก์แนะนำที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในโลกยุคใหม่ ข้อที่ 1 การทำตัวให้เป็นประโยชน์ในโลกยุคปัจจุบันที่ผู้บริโภคมากกว่าผู้สร้าง อย่างเช่นใน TikTok เนี่ยคนดูคลิปก็มากกว่าคนทำคลิป ถ้าคุณสามารถสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้คนได้มาก ผู้คนก็ยินดีจ่ายให้คุณมากเช่นกัน 2. การอ่านหนังสือ ยกตัวอย่างของอีลอน มัสก์นะครับเขาไม่ได้มีพื้นหลังทางด้านการบินการอวกาศ แต่เขาสามารถสร้างบริษัท SpaceX และกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจรวดอวกาศได้จากการอ่านหนังสือ การอ่านหนังสือเพียงอย่างเดียวเนี่ยจะช่วยให้คุณมีความรู้ที่กว้างขวางและลึกซึ้งมากขึ้น ข้อ 3 ให้ความสำคัญกับหลักการก่อนวิธีการ เรียนรู้ในพื้นฐานก่อนเสมอ จากนั้นถึงเริ่มฝึกวิธีการ ถ้าพื้นฐานคุณแน่น มันจะทำให้คุณต่อยอดได้ง่ายกว่า ผมยกตัวอย่างเช่น การฝึกเล่นกีตาร์เนี่ย ถ้าคุณฝึกเล่นเพลงใดเพลงหนึ่งไปเลยคุณก็จะเล่นได้แค่เพลงนั้นเพลงเดียวนะครับ แต่ถ้าคุณเข้าใจพื้นฐานเรื่องของโน้ต เรื่องของคีย์ เรื่องของคอร์ดต่างๆเนี่ย จะทำให้คุณเล่นเพลงไหนก็ได้นะครับ